อืม
อ่ะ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 
อืม
เอาซุปด้วยสิ
ไม่เอาเส้นก่อน
เอาซุปก่อนเอาซุปเยอะๆด้วย โอเค
น่ากินมั่ง ได้ไหม
อืม
อืม อืม อืม
เจ้าไปกินผักอะไร เจ้าไปกินผักอร่อยมากเลย
อืมผักนิดเดียว
เราจะกินผักอะไร
อืม
อืม มันใหญ่เกินไป
อืม
มันใหญ่เกินไป
อืมแล้วก็ซดน้ำ อืม ไว้เคี้ยว พอกินบ้างอืม
อืม
ไม่อร่อยเหรออร่อยเดี๋ยวพ่อให้เล็กๆโอเคป่ะอันนี้กินด้วยก่อน
แบบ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 
อืม อืม พ่อทำเล็กๆฮะ
มันเต็มมือบอย แล้วมันเต็มมือบอย
อะไรนะ อืม อืมมา
เจ้านี่ ได้ จ้า
อืม
เอานี่
อืม
ไม่เอาตัวใหญ่หน่อยเอาตัวเล็กอะ กินน้ำด้วย
อืมพอก่อนกินเส้น
เจ้าบอยจะได้หมดแล้วเหรอ
ย่างเหลือเยอะเลยนะ
พ่อจะบอกไปไปได้หมดยังใช่ไหม
โอเค
อืมกินน้ำ น้ำ
น้ำหมด
อืม เอ้ย แล้วมันหมดแล้วพ่อจะได้หมดแล้วเหรอ
อืม
ได้กินหมดมากเลยได้กินเร็วมากเลย ได้ตัว เธอลุกขึ้นลุกขึ้นมาได้ตัวโยไหมโตไหม
ตัวโตตัวโต
โตไหม ลุกขึ้นสิ
กินก่อนสิ
ยังไม่จะขึ้นเหรอ
ลุกแต่ว่าแค่กินก่อนคำหนึ่งเนี่ย อืม อืม อืม
เดี๋ยวเบอร์เกอร์เหรอ
เบอร์เกอร์กินไหม
เมื่อกี้มันเผ็ด
อืม
ต้องใช้ขี้มูกอ่ะ
อืม หมดละ
ตัวนี้อะไรอ่ะ
อืม
เจ้าขา
อืม
ดูอันนี้นี่อะไร
สเปรย์
สเปรย์ที่ใส่อะไรอ่ะ
ฉีดตัว
ฉีดตัวแต่มันหนาๆมันต้องใส่ฉีดตัวแต่
อ่ะ ใช่ใช่ให้ฉีดตอนเช้าแมงวันเต็มเลยเนี่ยเอามา อ่ะ
ฉีด มันตัวใหญ่เกินไปกินไปกินไม่หมด
อร่อย
ก็ไป ก็ไป
ตัวจิ๊ดนึง อ่ะซดน้ำ มาซดน้ำ เนี่ย
ของไม้พัง แต่พี่ดูตรงนี้ที่มันพังไม้พัง
อืม
ดูสิ
อืมมันหัก
มันหาน้ำส้มทำเอง
<laughs>
ของใบหักเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้อม
สั่งซื้อใหม่อีกแล้ว
ได้ได้
นี่ชื่อซื้ออันซื้อสีชาอันน่า
อืม น้ำน้
น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำน้ำเปล่า
ำอืม อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
อืม
เราจะไปที
อืม
โดโดไหม
อืมโอเคเดี๋ยว
โดไหม
อาบน้
อาบน้ำอาบน้ำคนบนสองไฟ
ำโอเคโอเค นี่ของน้องโซน
แล้วของไว้อ่ะ
นี่ไง
ของไว้อยู่นี่เหรอ
อืม
นี่ของน้องโซนเหรอ
อืมของใบอยู่เนี่ย
นี่ของไบอยู่ไหน
นี่ไง
ของไบตัวของน้องโซนตัวเล็กของไบตัวใหญ่เหรอ เอาไปบ้านเอง
เดี๋ยวพ่อดูกัน อ่ะ
โอ๊ยมันไหล
กินเลย
ชอบอะไร
อืม
หนูชอบอ่ะ
อืม
อืม
โอเค ไป เดี๋ยวตัวอาบน้ำ
เยปีเยโอ้โอ้
มาอาบน้ำ
เกี่ยวชุดให้หน่อย
ได้
อันนี้เกี่ยวหน่อย ยังไม่เก็บนะ เสียงอะไรอ่ะ เสียงใครอ่ะ
โนโน่
นะ
เสียงโนโน่
โนโน่บายใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ไหม
อ่ะ อืม ยกขา ยกขา อืม อืม
ฉันเป็นนางเงือกอะไรวะเนี่ย หนาวมากเลยพ่อเสียวเสือจับ
มา
หนาว
โอเค
จะกี่อย่าจับคอไป
โอเคโอเค
อืมอืมไว้อืมอืมอืม
จับแขนได้ไหม
ที
อ่ะ หมดลิ้น เสร็จแล้ว
เอ้ยพ่อ
อุ๊ย
พ่อมันหนาวเนี่ย
อุ่นอุ่นไหม
อุ่น
อืม
เอ้ย
ไม่หนาว
พ่อใหญ่ทำมันที่มันมันเลยมันเยอะมันจะเตอช้าเจ็บ เจ็บว่าเจ็บร้องไห้แรง
โอเคโอเค
อย่าอย่าถึง
อืมมาเดี๋ยวพ่อ
สบู่ สบู่เหรอ
สบู่
สบู่ หนาว อะไร
น่าเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพ่อปิดตรงนี้หน่อยบ้านหนาวเอ้ยฉันหนาวอะไรใส่ใส่ เจ๊
อาขา เดี๋ยวจะเสร็จละ เดี๋ยวนอนใส่ชุดนอนนะ
โอเคหนาวเอาเลย หนาว หนาว
จักรแล้จักรแล้ร้อนฉีดน้ำก่อนจักรแล้ร้อนจักรแล้ร้อน มันร้อน อ่ะอ้าขา
เฮ้ย
อ้าขาอ้าดี
ไม่เอาแล้วโอ๊ยเจ็บพ่อมาเจ็บ
ขอโทษโทษทีโทษที ล้างหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่โทษค่ะไม่ตั้งใจค่ะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับไม่ตั้งใจครับ
โอเค
เช็ดตัวก่อนตัวร้อน
เดี๋ยวจะสั่งไฟจะสั่งไฟ โอ๊ยมาบาบาหน่อยพี่พ่อ
โอเคโอเค
โอ๊ย
ตัวร้อน
พี่เจ็บคอตอนนั้นฉันไม่นอนฉันเล่นก่อน
นอนนอนได้เลยไป
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนนะ
หายหายหายร้อนยังคะหายหนาวยัง
ยัง
ตัวแห้งยัง
ยัง
อ่ะ
มันหนูจะทำเยอะๆหนูหนาวเยอะ
อ่ะ โอเค
หนูหนูจะทำผ้าห่ม
อืม
หนูทำอันนี้
อืม
หนูหนาว
อืม
เจ้าดูขาไว้ ให้หนาว
อืม
แค่ไว้หนาว เป็นไข้เจ้าอย่าอาบน้ำสิไม่หนูไม่อยากอาบน้ำเดี๋ยวใบเป็นไข้
โอเคโอเค
หนูใบไม่ชอบอาบน้ำเดี๋ยวใบเป็นไข้
โอเคโอเค
หนูชอบเล่น
เออ
หนูไม่อยากชอบอาบน้ำมันมันหนาว
อือฮึ เดี๋ยวนอนเตียงพ่อนะโอเคไหม
โอเคหนูไม่อยากนอนเตียงใบมันฉี่
เหม็นป่ะ
เหม็น
ใครฉี่ใส่อ่ะ
พี่ใบ
อ้าวแล้วฉี่ทำไมอ่ะ
มันแห้งแล้ว
แล้วทำไมปวดฉี่ไปไม่ไปห้องน้ำอ่ะ
ไปไปของเราอันนี้ไว้ฉี่ใส่
<laughs>
ฉี่ใส่ฉี่ใส่นี่นอน
ฉี่ใส่ที่นอนเลย มันก็เหม็นนะดิ
เหม็นหนู
โอ้โห อืมเหม็นเลยเด็ อืม
เฮ้ย หนาว
อืม
จะไม่ได้เป็นไข้
เป็นแล้วไบร์ทเป็นไข้ อืม
ไป
ไบร์ท
บายเป็นไข้
ใช่ไบร์ทเป็นไข้
น้องไบร์ทเป็นไข้
น้องไบร์ทเป็นไข้
ใช่แล้ว ไม่ใช่น้องพี่ไบร์ท
อืม
น้องน้องไบร์ท
อืมอืม
แล้วไบร์ทแล้วไบร์ทแล้วไบร์ทสบายดีก่อน
อืม
เดี๋ยวไบร์ทเดี๋ยวไบร์ทเล่นได้
อืมอืม
เฮ้ย เฮ้ยหนาว
อุ่นยัง
ยัง หนูหนาวนิดนึงแต่บ้านนั่นนะเองมันจะหายยังแต่บ้านเอาออกโอเคไหม
อืมอืมโอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบเสร็จแล้ว
อืม เอาออกแล้วเหรอ
แห้งแล้ว
ออกยัง
เอาออก
อืมอืม
ใบใบแห้งแล้ว
อืม อ่ะมาลุก ลุกใส่ชุดนอน
จากที่นอนนอนคี
อ้าวโอเค
โอเคไปนอนของพ่อ
อ่ะเดี๋ยวพ่อจุ๊บให้
เอ็มหมดมันนี่ไปแน่นอนตัวอย่างเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปข้างล่างไงไม่มีใครนอนกลับไปด้วยใช่ไหม
อืม
มันฉี่โอ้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 
เดี๋ยวพ่อต้องไปทำกับข้าวก่อนนะ
ใส่กางเกงใส่กางเกง
อ้าวมา
ใส่กางเกงนี่ ช่วยนอน
อืม
ได้ไปหายหนาวแล้ว
อืมอืม
โอ้ย
ไปอยู่ในผ้าห่ม
คุณจู
มาพ่อไปล้างให้
เอามานี่ เอา ที่
อ่ะนอน ห้ามฉี่ใส่ที่นอนนะ
โอเค ห้ามฉี่ใส่ที่นอนพ่อ
ใช่ห้ามฉี่ใส่ที่นอนพ่อนะ
โอเคค่ะไม่ใช่ฉี่ใส่ห้องใส่เสียงนี่แล้ว
ไม่ไม่ต้องไปฉี่ห้องน้ำ
โอเคเปิดไฟไว้นะ
โอเค
โอ้ยมันเย็นอะ
ชอบไหมล่ะ
ไม่เชื่อมันเย็น
ไม่มีอ่ะมันต้องมีต้องกินแบบเย็น
ไม่มันเดี๋ยวมันไม่สบาย
ๆมันไม่มีอ่ะ
เย็นแล้วแต่ดูสิ
แต่มันไม่มีแล้วนะ
มันเย็นแล้ว
แต่มันไม่มีแล้วนะถ้าไม่
แต่บอลไม่อยากกินนมเลยบายฉี่
อ๋อโอเคโอเค
พี่บอลไม่ชอบกินนมไปเดี๋ยวบายฉี่ล่ะ
โอเคเดี๋ยวพ่อเตรียมผ้าไปซักก่อน
ชอบที่นอนพ่อ มันยาวมากเลยหนูชอบ ก็ต้องเป็นต้องเป็นต้องต้องต้องนอนกันเดี๋ยวถ้าเป็นนี่ไม่ดีคือเดี๋ยวพ่อเจอหนาวใช่ไหม
โอเคค่ะ
ต้องแบ่งกัน ต้องเป็นเพื่อนกันต้องเป็นเพื่อนแม่
โอเค
ไม่ไม่ไม่ทำทำแบบนี้เดี๋ยวพ่อหนาวมันยาวแล้วเนี่ยต้องนอนกับพ่อดูสิใช่ไหม
อือฮึ โอเค
ก็ถามกล้าให้บ้านอะไรใบได้อร่อยใบไม่อยากกินซึ่งเผ็ดเดี๋ยวใบปวดท้องหนูหนูอยากกินข้าวอร่อยมากเลย
อือฮึ
พี่ใบชอบข้าวใช่ไหม
พ่อวางไว้ตรงนี้นะ
โอเค
ตรงนี้นะ
โอเค
ถ้าไบร์ทจะกินไบร์ทหยิบมานะ
โอเค
เดี๋ยวพ่อทำกับข้าวก่อนนะ
โอเค
พ่อเปิดไฟนี้ไว้นะ
โอเคเดี๋ยวใบไปห้องน้ำ
โอเค บายบายก่อน
บ๊ายบาย
บายพ่ออยู่ข้างล่างนะ
โอเคพี่นอนกับบายด้วยนะ
ค่ะค่ะ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย